สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่าย วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเจจะพาไปดูวันที่ 12 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 12 ใจให้เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 นะคะทุกคนรอบเช้า มา 8 5 7 0 7 ทุกคนเด่นมา 5 เข้าคู่ 5 7 7 5 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน รอบบ่ายจะให้ 2 และ 1 2 มาหลักร้อยนะคะทุกคน 2 2 6 5 4 5 พี่น้อง 2 6 อยู่ด้านหน้า เข้าตัวเด่นรอบเช้า 6 5 5 6 ทุกคน เอาคักๆพี่น้อง เลขเด่นประจำวันรอบเช้า 7 มา 2 เด้งรอบบ่ายหลุดหมด 6 2 มาหลักร้อยพี่น้องคะ เอาอยากตามต่อก็ตามต่อใดพี่น้องบ่มักบ่ชอบก็ให้เดินผ่านเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่รู้ว่ามือใดเพิ่นสิเข้ามือใดเพิ่นสิหลุดเนาะค่ะทุกคนถ้าใครตามใจได้ก็ตามตัวกันไป เรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าก็สิ้นเดือนมิถุนาเจก็จะหยุดทำทุกหุ้นแล้วนะคะ ทุกคนเจจะลงเฉพาะหน่อยเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้แนวทางก็ สามารถทักไลน์ได้ JAI 2211นะคะ สำหรับวันที่13นะคะทุกคน จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้6และ5นะคะมาดูความน่าจะเป็น 6116 6006 6886 6336 6776 6556 5ค่ะ5115 5005 5885 5335 5775 5995นะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ0ค่ะสี่ขา1ค่ะ1661 1551 1331 1881 1221 1441 0ค่ะ0110 0660 0550 02 20 04 40พี่น้องจะจับเลขรุด0880 0330เจลืม0330นะคะทุกคนขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องสันดวค่ะทุกคน จับเพิ่นพี่น้อง มาดูค่ะ6510นะคะทุกคนคู่ตัวเด่น6116 6006 6556 5115 5005 1กับ0 1661 1551 0110 0660 0550 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันนะคะ อังคารอยู่ที่3กับ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล3 3เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า6และ5เด่นประจำวัน3และ8เป็น6 3 3 6 6 8 8 6ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ5ค่ะ5 3 3 5 5 8 8 5 1กับ0และ3กับ8เป็น1 3 3 1 1 8 8 1 0ค่ะ0330 0880นี่พี่น้องลืมจับ ประมาณนี้พี่น้อง มักก็ตามต่อได้ยาวๆจากพี่น้องขาบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านได้คือเก่าค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือพี่น้อง ทุกคนคะสำหรับแนวทางนะคะ หุ้นจีน VIP เนาะค่ะ วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆกันสุผู้สุคนได้พี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า